สวนปิยวัฒน์พันไม้สวัสดีค่ะอันนี้เป็นรายการของคันที่สองและคันที่สามของที่ที่ส่งบางปะกงนะคะ ก็จะมีพุดศุภโชคถุงเบอร์สิบนิ้ว ต้นยี่โถธรรมดานะคะ ความสูง หนึ่งจุดห้า เมตร ต้นยี่โถไซส์กลางนะคะ กระถาง สิบเอ็ด นิ้ว ต้นยี่โถแคะกระถาง สิบเอ็ด นิ้ว ต้นฟ้าประดิษฐ์กระถาง หก นิ้ว ต้นฟ้าประดิษฐ์ดอกเยอะๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีต้อยติ่งขาวถุงเบอร์ แปด นิ้ว ต้อยติ่งขาวดอกเยอะๆแบบนี้เช่นกันค่ะ แล้วก็ต้อยติ่งม่วงดอกเยอะมากค่ะ ถุงเบอร์ แปด นิ้ว สนมังกรความสูง สองจุดห้า เมตร และสนมังกรสูง สาม เมตรนะคะ รวมทั้งดินผสมปลูกค่ะ ทางสวนกำลังขึ้นให้แล้วนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อต้นไม้ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่สวนปิยวัฒน์พันไม้มีบริการรถจัดส่ง คิดค่ารถเป็นเที่ยวรถตามระยะทางนะคะ แล้วก็ยังรับจัดหาต้นไม้ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ ทางสวนบริการรับจัดหาด้วยค่ะ แล้วก็ต้นไม้ที่สวนสวยๆนะคะ อันนี้ขึ้นให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คันที่สองและคันที่สาม ที่ส่งที่บางปะกงนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ สวนปิยวัฒน์พันไม้คลองสิบห้าขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ